เป็นครั้งแรก ของจังหวัดปัตตานี นะครับ ชื่อวง อาโนกาซอ จำนะครับวงไม่เหมือนกับวงอื่นนะครับอาโนกาซอ ซึ่งหมายถึงพา เป็นฐานไว้รองรับสิ่งต่างๆนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่ามักจะใช้พานเป็นฐานที่วางเพื่อมอบให้กับผู้อื่นนะครับถ้าเราเปรียบเสมือนก็คือเปรียบเสมือนฐานของชุมชนนะครับที่อาสาสมัครเข้ามานะครับเข้ามาทำงานด้านสุขภาพกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุข นะครับนั่นความหมายของวงดีเกฮูลูนะครับอาโนกาซอนะโดยชมรมอสม.จังหวัดปัตตานี ดีเกฮูลูนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าหากคุณหมอยอนจิรนากรไม่ให้การสนับสนุนกับชมรมนะครับ ที่สำคัญพวกเราก็ต้องขอขอบคุณหมอนะครับที่ให้การสนับสนุน ให้เกิดคณะดีเกฮูลูณวันนี้ได้ท่านได้สนับสนุนงบประมาณให้กับชมรม 50,000 บาทนะครับในการจัดซื้อวัสดุนะครับเครื่องเสียงแล้วก็ในการฝึกอบรมต่างๆนะครับ ที่สำคัญวันนี้เราได้การสนับสนุนจาก งานภาคประชาชนนะครับในการดูแล ในการซักซ้อมซึ่งเราไปซ้อมใช้เวลา2 วันที่ศูนย์นะครับที่ศูนย์พัฒนาและฝึกอบรมสุขภาพ ภาคประชาชนจังหวัดชายแดนใต้จังหวัดยะลา นะครับกว่าจะได้ถึงมาณขณะนี้ที่เราจะได้ติดตามชมนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับกลุ่มงานพัฒนาศักยภาพบุคลากรและคุณภาพบริการนะครับงานสุขภาพภาคประชาชนที่คอยดูแลนะครับให้กับทีมงานพวกเรานะครับ แล้วก็ ที่ลืมไม่ได้ก็คือนะครับ ทีมงานนะครับของชมรมอสม.จังหวัดปัตตานีในที่สำคัญที่นี้เรางานบุคลากรนะครับที่อยู่กับเรามาตลอดนะครับไม่ได้ทอดทิ้งพวกเราไปไหนนะครับสู้นอนไม่นอนนะครับอยู่กับพวกเราเหมือนกับว่าเจ้าหน้าที่ตอนนี้เขาเรียกว่าอสม.แล้วนะครับไม่รู้จะเรียกอสม.หรือเจ้าหน้าที่นะครับก็ต้องขอบคุณพี่เลี้ยงเรานะเป็นอย่างมากนะครับ ครับ เสียงดนตรีและเสียงเพลงนะครับโดยเฉพาะดีเกฮูลูนี้ซึ่งจะเป็นศิลปวัฒนธรรมนะครับ